สวัสดีครับวันนี้พามาชมรถไถคูโบต้า70แรงนะครับแท็กล่องมัน นะครับมันแปลงนี้นะครับโดนไฟไหม้ทั้งแปลงเลยนะครับไฟป่าลามมานะครับดูหัวมันนะครับหัวมันโดนไฟไหม้ประมาณ เกือบเดือนนะครับถึงได้มาขุด เสียหายเยอะเหมือนกันนะครับน้ำหนักก็จะลดนะครับแป้งก็จะลด ดีหน่อยว่าราคามันช่วงนี้ดีนะครับราคาสูงมาก